ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการหาลิมิตของฟังก์ชันนะครับ วันนี้นะครับ จะเป็นลิมิตของฟังก์ชัน วิธีแยกตัวประกอบ เพียงแต่ว่าโจทย์จะ advance ขึ้น กว่าครั้งก่อนนะครับ เรามาดูโจทย์กันเลย โจทย์นะครับลิมิต x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x ลบ6หารด้วย x กำลัง2บวก 4x ลบ5เมื่อ x มีค่าเข้าใกล้1นะครับ เมื่อลองแทนค่าแล้วก็แน่นอนครับส่วนเป็นศูนย์อยู่แล้ว คราวนี้ประเด็นก็คือว่า มันเป็นกำลัง3ที่ ไม่อยู่ในรูป ผลบวกหรือผลต่างกำลัง3นะครับ ฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีของม.4 นะครับทฤษฎีบทเศษเหลือ ที่จะแก้ปัญหาโจทย์ในข้อนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าข้างล่างนะครับเป็นสมการกำลังสองเราก็สามารถแยก2เลขได้นะครับเลขใดกันที่ คูณกันได้ลบ5แล้วก็ บวกกันได้4นะครับก็ได้ x ลบ1คูณกับ x บวก5นะครับส่วนตัวบนจะต้องไปแยกพิจารณานะครับตามวิธี ทฤษฎีบทเศษเหลือที่เรียนตอนม.4 นะครับนี้เราจะมาทบทวนเลขม.4 กันนิดหน่อยนะครับ ก็กำหนดให้ px เป็นตัวเศษนะครับ x กำลัง3บวก 4x กำลัง2บวก x ลบ6นะครับทฤษฎีบทเศษเหลือ เลขที่จะหารได้ลงตัวนั้น นะครับ แทนค่า x ลงไปแล้วจะทำให้ประโยค px เท่ากับ0นะครับเลขที่ควรเลือกก็ไม่ใช่ควรเลือกเลขมั่วทั่วไปนะครับเลขที่ได้ก็จะต้องหารตัวหลังลงตัวเช่น1บวกลบ1นะครับบวกลบ2บวกลบ3และบวกลบ6นะครับ เราแอบทำมาก่อนแล้วครับ เลขเราเลือกเลข1นะครับก็จะได้1บวก4บวก1นะครับลบ6เท่ากับ0พอดีนั่นก็แสดงว่า x ลบ1นะครับหาร px ลงตัวนะครับคราวนี้ลงตัวแล้วมันได้เท่าไหร่เราก็จะต้องจัดการหารนะครับ เราก็จะหารด้วยวิธีหารสังเคราะห์นะครับซึ่งจะเร็วกว่า วิธีมอต้นเล็กน้อยนะครับ ตัวเลขที่เขียนนะครับ x ลบ1นะครับก็เอา1มานะครับ แล้วก็ ต่อจากนั้นถ้าเป็นเลขสัมประสิทธิ์ x กำลัง3นะครับสัมประสิทธิ์เป็น1 4x กำลัง2สัมประสิทธิ์เป็น4บวก x สัมประสิทธิ์เป็น1แล้วก็ลบ6สัมประสิทธิ์เป็นลบ6นะครับ ดึงตัวแรกดึง1ลงมา1คูณ1ได้1นะใส่1ตรงนี้4บวก1ได้5 1คูณ5ได้5ใส่5ตรงนี้1บวก5ได้6 1คูณ6ได้6นะครับบวกกันลงมาได้0พอดีก็แสดงว่าหารลงตัวนั่นแหละครับเพราะว่ามันก็ถูกต้องตามทฤษฎีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะครับ แสดงว่า px หารด้วย x ลบ1ลงตัวหารแล้วก็จะได้เนี่ยครับ x กำลังสองบวก 5x บวก6นะครับ หรือในทางกลับกันก็แสดงว่า px เนี่ยแยก2วงเล็บได้แล้วเป็น x ลบ1คูณกับ x กำลังสองบวก 5x บวก6นะครับเสร็จ ตรงนี้แล้วเราก็สามารถจะไปหาลิมิตได้นะฮะ โอเคตัวบนนะครับเราแยกได้แล้ว นะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่า มีพจน์ที่เป็น x ลบ1กับ x ลบ1หารตัดทอนกันได้นะครับแต่ว่าด้วยความมันบางอย่าง เราก็เลยแยกตัวบนอีกสักหน่อยนึงนะฮะ โอเคแล้วก็ตัด x ลบ1ได้ x ลบ1ไปแล้วนะครับแทนค่า1เข้าไปก็จะได้3คูณ4ส่วน6เท่ากับ2ครับก็ได้คำตอบเป็น2สำหรับ ตัวอย่างนี้นะครับเป็นไงครับโจทย์ advanced ขึ้น เราก็จะต้องรอบรู้นะครับอย่าลืมไปทบทวน บทเรียนตอน อยู่ม.4 ด้วยนะครับ สวัสดีครับ